กรมทางหลวงเปิดเวทีฟังเสียงประชาชน การประชุมสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาโครงการสัมมนาครั้งที่ 2 เพื่อศึกษาโครงการศึกษาออกแบบวิเคราะห์แผนการพัฒนาโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 7 และหมายเลข 9 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเดินทางค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002TV ค่ะ
เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมกรีนฮาร์ท ชั้น 2 โรงแรมเดอะกรีนวิว ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ นายพิชากร ศรีจันทอง ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงสมุทรปราการ เป็นประธานเปิดการประชุมสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาโครงการสัมมนาครั้งที่ 2 โครงการศึกษาออกแบบวิเคราะห์แผนการพัฒนาโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 7 และหมายเลข 9 ของกรมทางหลวงค่ะ โดยมีนายตะวันหน่อสกุล วิศวกรโยธาชำนาญการ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ เพื่อนำเสนอความก้าวหน้าของการศึกษา และสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาโครงการที่เหมาะสม ให้กลุ่มเป้าหมายได้รับทราบนะคะ พร้อมรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่มีต่อการศึกษาของโครงการจากกลุ่มเป้าหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำไปใช้พิจารณาประกอบการออกแบบรายละเอียด พร้อมทั้งการกำหนดมาตรการลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมของโครงการ โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรธุรกิจเอกชน สื่อมวลชน และภาคประชาชนเข้าร่วมการประชุมค่ะ การดำเนินการพัฒนาโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองตามทิศทางของพัฒนาระบบคมนาคมและขนส่งของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ปัจจุบันนะคะ ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 7 เป็นทางหลวงสายหลักที่ใช้สัญจรและเชื่อมต่อกรุงเทพมหานคร ไปยังภาคตะวันออก และมีทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 9 ที่เปรียบเสมือนถนนวงแหวนล้อมรอบปริมณฑลที่จะรับรถกระจายไปยังจังหวัดอื่นๆ ซึ่งทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 7 และทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 9 สามารถเดินทางเชื่อมต่อกันได้นะคะ จึงทำให้ปัจจุบันการเดินทางบนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองทั้งสองเส้นทาง มีปริมาณการสัญจรเป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นการพัฒนาการเชื่อมโยงโครงข่ายถนน กรมทางหลวงได้มีการศึกษาโครงการศึกษา ออกแบบวิเคราะห์แผนการพัฒนาโครงข่าย และทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 7 และหมายเลข 9 ค่ะ
ก็ในส่วนของโครงการเราในโครงการนี้นะครับ ก็จะมีหลักๆในการสัมมนาครั้งที่ 2 อยู่สองส่วนก็คือส่วนแรกนี่คือตำแหน่งที่จะใช้ในการก่อสร้างนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มีการคัดเลือกจากตำแหน่งที่จะก่อสร้างอยู่ 3 จุด แล้วก็ ได้ตำแหน่งที่เหมาะสมก็คือจุดที่3จุดที่3ก็คือบริเวณจุดตัดทางหลวง ถนนรัตนโกสินทร์200 ปีนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีโครงข่ายถนนรองรับในพื้นที่ใกล้เคียงเป็นขนาด4ช่องจราจรนะครับ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยก็เป็นรูปแบบของทางแยกต่างระดับ ซึ่งเราก็มีการคัดเลือกอยู่4รูปแบบนะครับ ในปัจจัยที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นหลักๆ ก็คือด้านวิศวกรรมนะครับ ด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ด้านเศรษฐศาสตร์ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมานำเสนอรูปแบบทางแยกต่างระดับนี้ด้วย ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ของการนำเสนอในครั้งนี้ ซึ่งหลังจากที่นำเสนอแล้วเนี่ยเราก็จะรับฟังข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะ กับชุมชนในพื้นที่ที่กับผู้เข้าร่วมประชุมนะครับไปพิจารณาต่อในเรื่องของการออกแบบรายละเอียดต่อไปนะครับ จุดเด่นของโครงการนะครับ ถ้าเกิดพิจารณาสภาพปัจจุบันเนี่ย เรามีทางเข้าออกมอเตอร์เวย์ถ้าเกิดมองจริงก็คือตรงด่านลาดกระบังที่เป็นด่านใหญ่นะครับ แล้วก็ถัดไปทางด้านปลายทางก็จะมีด่านตรงของบางวัวที่เป็นทาง ด่านของ ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองที่เข้าออก ซึ่งจะสังเกตได้ว่าตรงไหนที่เป็นบริเวณทางเข้าทางออกของทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองเนี่ย ประชาชนสามารถที่จะเดินทางได้สะดวก แล้วก็มีความปลอดภัย ซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คือการขยายตัวของเศรษฐกิจแล้วก็ชุมชนข้างด้านข้างของโครงการ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับข้อเด่นของเราก็คือถ้ามีการปรับปรุงและพัฒนาจนโครงการแล้วเสร็จเนี่ย การที่ประชาชนนะครับ สามารถที่จะเดินทางเข้าออกผู้ประกอบการเดินทางเข้าออกได้สะดวกเนี่ย ก็จะทำให้ ในชุมชนในพื้นที่มีการขยายตัวและพัฒนาได้ ดียิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมองในสภาพปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่ส่วนใหญ่บริเวณโครงการจะเป็นพื้นที่เพื่อการเกษตรอยู่ ซึ่งในอนาคตถ้าเกิดมีการก่อสร้างแล้วเนี่ยก็ จะมีเรื่องของการอุตสาหกรรมหรือว่าเศรษฐกิจในด้านอื่นๆตามมาด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีของโครงการเรานะครับ
แล้วระยะเวลาในการก่อสร้างนานไหมครับประมาณกี่ปีครับ
ของเรา ในส่วนของงานก่อสร้างนะครับ ก็ ถ้าปัจจุบันเนี่ย มันอยู่ในเรื่องของการออกแบบรายละเอียด ถ้าเกิดมองคือ detail design ก็ประมาณปี 69 ประมาณช่วงต้นปีก็จะออกแบบแล้วเสร็จนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยในกระบวนการของเราก็จะมีงานพิจารณาสิ่งแวดล้อม คาดว่าประมาณสัก2 ปีนะครับ ก็ประมาณปี 70 นะครับ หลังจากนั้นพอ EIA เสร็จเนี่ยงานเรามันเป็นงานที่ต้องเวนคืน ก็คาดว่าประมาณสัก2-3 ปีในการของงบประมาณ ก็ใช้เวลาอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็หลังจากได้งบประมาณแล้วก็เวนคืนเสร็จเนี่ยก็ก่อสร้างอีกประมาณ 3-4 ปีนะครับ ก็คาดว่าประมาณสักปี77 75 ถึง 77 ประมาณนั้น
ประชาชนจะได้ใช้นะครับ
คาดว่าจะได้ใช้นะครับ แต่ว่าในกระบวนการเนี่ยคือมันก็จะต้องดูในเรื่องของ การได้รับ พื้นที่หรืองบประมาณที่เกี่ยวข้องอะไรอย่างนี้ด้วย ซึ่งปัจจัยต่างๆ เรากรมทางหลวงก็พยายามผลักดันให้เป็นไปตามแผนงานก่อสร้างนะครับ
ระยะทางกี่กิโลครับ
ตรงนี้เป็นระยะทางเป็นจริงๆเรามองเป็นจุดตัด ก็คือบริเวณทางแยกต่างระดับตรงตัดถนนรัตนโกสินทร์200 ปีนะครับ ซึ่งในขอบเขตงานเนี่ยก็อาจจะกินพื้นที่ออกไปทั้งทางหลวงพิเศษระหว่างช่วงทางขนานของทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองประมาณสัก2 กิโลเมตร โดยประมาณนะครับ 1-2 กิโลเมตร แล้วแต่ช่วง แล้วก็ของถนนรัตนโกสินทร์ก็กินพื้นที่ออกไปอาจจะประมาณสัก 2-3 กิโลเมตร ตรงนี้ต้องดูในส่วนของรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ในประเด็นที่ได้รับ ข้อคิดเห็นจากประชาชนอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของการทำทางบริการด้านข้าง ตรงนี้กรมทางหลวงก็ จะนำไปพิจารณาด้วย เพราะว่าถ้าพื้นที่ด้านข้างมีการปรับปรุงและพัฒนาเนี่ย ประชาชนในพื้นที่เป็นกลุ่มหลักที่ได้รับผลประโยชน์ ตรงนี้เราก็จะนำไปพิจารณาในขั้นตอนการออกแบบรายละเอียดตรงนี้ครับ แน่นอนแหละก็คือจากเดิมถ้าเกิดเราจะมาพื้นที่บริเวณถนนรัตนโกสินทร์200 ปีเนี่ยถ้าเกิดดูโครงข่าย เราก็สามารถออกตรงด่านลาดกระบังตรงทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง แล้วก็วิ่งผ่านตรงถนนอ่อนนุช ลาดกระบังตรงนี้มาใช่ไหมครับ ตรงนี้รถติด แต่ถ้าเกิดโครงการนี้แล้วเสร็จ เราสามารถที่จะวิ่งจากกรุงเทพเนี่ยวิ่งออกมาผ่านด่านลาดกระบัง ถัดมาอีกประมาณสัก 2-3 กิโลก็สามารถเข้าออกตรงนี้ได้ การลดทั้งระยะเวลาการเดินทาง การสิ้นเปลืองพลังงาน แล้วก็ การ ได้มูลค่าจากการขยายตัวของชุมชนเนี่ยตรงนี้จะเป็นประโยชน์หลักที่ประชาชนได้รับโดยตรงอยู่แล้วนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ